สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวนี่ เยอะแยะเลย เอ้า อันนี้ไม่มีฐานนะครับ เดี๋ยวเราใส่ฐานแป๊บหนึ่งนะนี่ใส่ฐานแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ใส่ฐานแล้วนะ ดูเขาวิ่งกัน โอ้ น่ารักไหมล่ะ ต่อไปเป็นช้าง ช้างน่ารัก แล้วก็ไดโนเสาร์ วัว แล้วก็ม้า แล้วควาย ไทรเซราทอปส์ สู้กัน โอเค บ๊ายบาย